มียาหม่องวางไว้ที่โต๊ะด้วยนะ มีวัสลีนวางไว้ที่โต๊ะด้วยนะ ยาหม่องนี่เหมาะเลย สวัสดีค่ะ โมนาพาแซบ by โมนาค่ะ วันนี้โมนาจะพาทำความสะอาดในบ้านเนาะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the
ในบ้านวันนี้เริ่มต้นมุมตรงนี้ก่อนกันแล้วกัน มุมโซฟาดูทีวีเนาะ เมื่อกี้ก็เห็นแล้วนะที่มันสกปรกเนาะ ก็ ปัดปัดเช็ดๆมุมนู้นก็เริ่มทำแล้ว มุมหน้าต่างก็เริ่มเปิดแล้ว เมื่อวานทำความสะอาดข้างนอกวันนี้ทำความสะอาดในบ้านเนาะ ทำงานไป ก็ดูเพื่อนไปเนาะ มีทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าอ่ะ ก็ทำไปด้วยดูไปด้วย มีวัวนะเรามีวัวแดงในบ้านนะ มันไกลใช่ไหมมันไกลใช่ไหม เรามีบัวแดงนะ อุ้ยพอโดนแดดได้ร้อนอยู่นะ พอโดนแดดได้ร้อนอยู่เนาะ วันนี้มีแดดดีใจอยู่บ้านได้ทำความสะอาดนี่บัวแดง เป็น เอาไว้เป็นกระปุกออมสิน มีตังค์ด้วย สุขสันต์วันเกิด เซ็ตบัวแดงหน่อยเนาะเฮงๆรวยๆนะคะบัวแดงปีนี้ปีบัวนะ เฮงๆรวยๆนะคะ ไม่ทำก็ไม่รวยหรอกเนาะต้องทำงานนั่นแหละ ฉันก็พูดไปอย่างนั้นแหละ มีหัวใจด้วยก็เริ่มทำเนาะให้เขาเลื้อยไปเป็นรูปหัวใจเห็นไหมทำตั้งแต่ตอนสามีอยู่ก็กะว่าเขาจะได้เห็นแต่เขาก็ไม่ได้เห็น ฮู้ฮะ ก็ค่อยๆเลื้อยน่ะตอนแรกเราซื้อมามันจะเป็นต้นเล็กๆตอนนี้ก็จะทำให้เขาเลื้อยไปตรงนี้เนาะทำให้เขาเลื้อยไปตรงนี้ เป็นรูปหัวใจเห็นไหมแต่ยังหัวใจยังไม่เต็มได้แค่ครึ่งเดียว ได้แค่ครึ่งเดียวเนาะ เดี๋ยวมันก็เต็ม เดี๋ยวหัวใจเราต้องเต็มเนาะตอนนี้ได้แค่ครึ่งนึงก็ทำแค่ครึ่งนึงจบเนาะ ฝุ่นเต็มเลย เป็นไม้เก่าสามีเขามีไว้เนาะแล้วก็ทำตามเขา ดึงออกไม่ได้ มีเพลงเก่าๆที่เขาเก็บไว้ของสามี เขา เตะ แก้วตาดวงใจ ลูกๆ นี่ก็เป็นสามีเขาชอบ เราไปเมื่อปีประมาณหนึ่ง ก็จะเป็นปี17 2017หรือว่า2018น่าจะเป็นประมาณนั้นที่เราไปเที่ยวเชียงใหม่กันนะ เขาก็ซื้อมาเขาชอบกันเนาะ ของเขาชอบ ชอบอะไรที่เป็นพวกไม้ไม้ เป็นกระดิ่งนะคะนะ ความสะอาด โอเคค่ะ วันนี้เสร็จมุมนี้ เสร็จมุมนี้แล้ว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โมนาพาแซ่บ by โมนาด้วยนะคะชีวิตประจำวันวิถีชีวิตของโมนา วันนี้ขอขอบคุณ FC ทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้โมนาเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพลังและกำลังใจให้คนไทยในต่างประเทศน้องโมนาขอขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ Big Clean Day
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far is the deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far is the